สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible และ ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZoneTV ฮะอยู่กับผมนะครับพวกเราทีมงาน OverclockZone วันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างครับเราจะมาทำการแกะกล่องเพื่อพรีวิวนะครับเป็นการพรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับของสิ่งนี้ เอาใจสาวก AMD นะครับพูดกันตรงๆไปเลยว่าเป็น ของสิ่งหนึ่งของนี้ มาเป็นเซตครับไม่ได้มาแยกไม่ได้มาเดี่ยวไม่ใช่การ์ดจอไม่ใช่ CPU เดี่ยวๆนะครับเขาเรียกว่าเป็น AMD คิดยังไง มาดูกันครับกับตัวนี้ฮะ กล่องเริ่ม AMD A10 Kit อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยที่หน้ากล่องเนี่ยไม่ได้มีบอกสเปคไม่ได้มีบอกว่า ข้างในมีอะไรมาให้บ้างนะครับก็หลักๆเลยก็จะเห็นว่าเป็น เหมือนกับว่า เป็น CPU ตัวใหม่ของทาง AMD นะครับนั่นก็คือตัว A Series ที่เป็น Kaveri นะฮะเดี๋ยวเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าข้างใน เป็นยังไง มีอะไรมาให้บ้างเปิดมาเลยเนี่ยคร่าวๆก็จะมีในเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับของ Kaveri ว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือตัวฝาด้านในนะครับแล้วก็ นี่ชั้นในจะเป็นอย่างนี้ ผมจะหยิบออกมาทีละตัวนะครับออกมาวางไว้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ จะมีกล่อง1ใบ เป็นอะไรเดี๋ยวดูกันกล่องเยอะแยะมากมายนะฮะรวมไปถึง ตัวกล่องของ CPU ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นตัวไหน อันนี้ อันนี้ มี อันนี้อันนี้ มีอันนี้ มีโปสเตอร์เอาให้ ติดที่บ้านด้วยเผื่อ ชอบติดนู่นติดนี่เวลาเล่นเกมเผื่อได้ดูเฮ้ยอ๋อ ใครมองใครมาได้รู้ว่าเราใช้อะไร มีอันนี้นะฮะ ขออนุญาตเอากล่องใหญ่สุด ลงไปเก็บก่อนเลย ครับ ทีนี้ฮะ เอาประเด็นสำคัญเลยสำคัญกันก่อนเลย หลักๆของคิดชุดนี้นะครับชุดคิดนี้เนี่ยจะเน้นมาเรื่องของ CPU ครับ CPU ที่ให้มาเป็นตัวนี้ครับเป็น AMD A10 7850K CPU A10 7850K ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมีรีวิวอยู่เยอะแยะมากมายนะครับตามเว็บไซต์ต่างๆนะฮะแต่ผมจะบอกสเปคคร่าวๆของเจ้า 7850K นี้แล้วกันนะครับ Base Clock ของมันก็คือ 3.7 กิกนะครับถ้าเกิด Turbo Max ของมันเลยก็คือ4 กิกนะครับมี L2 4 เมกนะครับมาพร้อมกับ APU หรือว่า GPU เนี่ยคือตระกูล R7 ความเร็ว 720 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนต่างๆนะฮะรายละเอียดยังไงสำหรับตัว A10 นะครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็น เขาเรียกว่า Core Compute นะครับเขาจะลงระบุไว้ที่ 12 Core นะฮะเป็นในส่วนของ CPU เนี่ย4 Core แล้วก็ส่วนของ GPU อีก 8 Core เพราะฉะนั้นการแบ่งการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะออกเป็นสัดส่วนชัดเจนในเรื่องของ CPU แล้วก็ GPU นะครับอย่าลืมนะครับว่า 7850K ตัวนี้มากับ R7 นะฮะ Radeon R7 นั่นเอง อันนี้คือในเรื่องของ CPU ผมจะไม่ขอแกะแล้วนะครับว่า Heatsink เป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้ว A10 7850K เนี่ย Heatsink หน้าตา CPU เนี่ยมันจะเหมือนกันทุกตัวอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือในเรื่องของ CPU ต่อมาครับคือเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Memory Module หรือว่าที่เรียกกันว่า RAM นั่นเองนะครับ RAM ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันมาพร้อมกับ เป็น Brochure Spec ของ RAM นั่นเอง จากที่ผมดูแล้วชุด kit ตัวนี้เนี่ยนะฮะให้ RAM มาในซีรีส์สูงสุดเลยก็เป็นซีรีส์ RG นะครับหรือว่า Gamer Series ก็คือเป็น Radeon Gamer นะฮะแต่ มันยังไม่ใช่ตัวท็อปจริงๆ เพราะตัวท็อปของ RAM ตัวนี้จะเป็น RAM 16 กิกก็คือ8คูณ2นะครับแต่ตัวนี้เป็น4คูณ2นะครับสเปคของมันก็คือตัวเป็น RG 2133นะครับก็คือ RAM DDR3 นะครับ Radeon Gamer Series บัสมาตรฐาน 2133 นะครับเป็น RAM แถวละ4กิก2แถวก็คือ8กิกแบบ Dual Channel ดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่า Heat Sink นะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียมเป็นสีดำนะมีการแปะสติกเกอร์หรือว่ามีลวดลาย นะตรงขอบหรือว่าสันด้านบนของมันเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอะสกรีนเอาไว้ด้วยนะครับเป็นสีแดง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการระบุสเปคเอาไว้ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับว่ามันเป็น RG Series นะฮะบัส 2133 แถวละ4กิก CL ของมันก็คือ 10 11 11 30 ไฟ 1.5 เนี่ย 1.65 โวลต์ อันนี้ก็คือในเรื่องของ RAM นะครับที่มาพร้อมกับชุด kit ชุดนี้ ต่อไปนะฮะ เรามาดูกันว่ามีอะไรให้มาอีก เอาชุดใหญ่ๆก่อน อันนี้ฮะ เป็นเมนบอร์ดนะครับมาพร้อมกับชุด kit ชุดนี้ มีหลายยี่ห้อมีหลายซีรีส์มีหลายรุ่นครับสำหรับชุด kit จากทาง AMD ชุดนี้แต่ชุดที่เราได้มาก็คือเป็นเมนบอร์ดจากทาง ASUS นะครับในรุ่น A88X Pro เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันให้มากความนะฮะเราเคยมีการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ ASUS A88X Pro ลองไปค้นหากันดูนะฮะอันนี้คือเรื่องของเมนบอร์ด จากทาง ASUS ครับ ถัดมาฮะ เป็นของแถม ที่เรียกได้ว่าก็ยังถือว่า ยังต้องใช้งานกันอยู่ นะครับอันนี้เป็น Memory Flash Drive นะครับขนาด8 กิก AMD สั่งผลิตขึ้นมานะฮะเป็นแบบนี้ วืบหมุนได้นะครับเก็บได้อันนี้คือ Memory Flash Drive นะครับอีกอย่างหนึ่ง นะครับจะมาในกล่องทุกชิ้นเลย อันนี้เป็น Mouse นะครับเมาส์นะครับ มีสกรีนโลโก้นะครับ AMD เหมือนกัน เป็น wireless mouse นะฮะ มีปุ่ม connect มีปุ่ม on off เปิดฝาหลังออกมานะครับก็จะมี ตัวนี้ นะครับเป็นโมดูล USB เสียบเข้าไปที่เครื่องนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้ connect เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นเมาส์จากทาง AMD ที่ให้มาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับดูจะเป็น ชิ้นสุดท้ายสำหรับ Hardware แล้วนะฮะที่มาพร้อมกับชุด kit ชุดนี้ รู้เลย นะครับก็คือ headphone หรือว่า หูฟังนั่นเอง มีการบุหนังอย่างดีนะครับทั้งตัวที่สัมผัสบนศีรษะ แล้วก็ ตัวซับรอบหูเรา นะครับเป็นหนังบุนะครับเป็นโฟมบุหนัง ด้านข้างก็มีสกรีนโลโก้ AMD นะครับมีปุ่ม play มีปุ่ม pause มีปุ่ม next มีปุ่ม previous คือเดินหน้า ย้อนหลังนะครับมีปุ่มเล่นมีปุ่มหยุดพัก มากับสายนี้ครับเป็นสาย USB นะฮะเอาไว้เชื่อม หรือว่าเสียบต่อกับตัว PC ของเรา ง่ายๆฮะเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นหัว USB แค่นี้เอง แล้วก็มาพร้อมกับถุงกำมะหยี่1ใบนะครับเอาไว้ใส่หูฟังเวลา เดินทางออกไปไหนมาไหน โอเคมี Serial Pack Battlefield 4 อีก1 คีย์ นะฮะทั้งหมดนี้มาพร้อมกันในชุดกล่องใบนี้ครับ คุณจะได้ไป นะฮะ แต่ถ้าถามผมแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่า หาซื้อได้ที่ไหน นะครับจุดเด่นของมันเลยเนี่ยผมดูแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการจัดเซต มาเป็นแพ็คมาเป็นชุด kit ไปเลย เด่นๆก็จะเป็น2ตัวนี้แหละนะฮะก็คือตัว CPU ที่มาพร้อมกับ RAM ของทาง AMD เอง นะฮะเขา fix ค่ามาแล้วเขาจัดให้แล้วไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมาย นะครับเสียบประกอบปุ๊บเอา power เข้าปุ๊บเอาการ์ดจอสักตัวหนึ่งฮาร์ดดิสก์ ใช้งานได้เมาส์มีมาให้ไปหาซื้อคีย์บอร์ดเอานะฮะ นี่คือ AMD A10 Kit นะจ๊ะ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทาง AMD Thailand นะครับที่ได้ส่งชุด kit ชุดนี้มาให้กับเรา นะครับ พบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปแล้ว สวัสดีครับ